มาเล่น Free Fire กัน ใครอยากแอดมาเป็นเพื่อนกันในเกม Free Fire เนี่ยก็ตามชื่อนี้เลยนะ ใครก็จะจดชื่อเราในเกมไว้ก็ได้นะ มา เอาแบบทั่วไปนี่แหละ ยังอยู่แรงไม้อยู่ แบบเพิ่งจะโหลดเสร็จแบบสดร้อนๆเนี่ย โอเค แบบทั่วไปเล่นกับเพื่อนเลยดีกว่า มา มา เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว อันนี้มีปืนอยู่
It was a nightmare to be stuck on the island.
อันนี้
But also a good dream too, kinda. You know,
มีเสียง
with her.
มันได้ยินเสียงก่อน เนี่ยเรา บางคนก็ใช้คอม บางคนก็ใช้อะไรแบบมีด เออ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู้อย่างมีสไตล์ สู้อย่างมีสไตล์ มา
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
มา นี่ดูที่ลง ที่กระโดดนะ ทุกคนดูนะ หมายถึงอะไรก็
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
เฮ้ย คนอื่นเขาไปหมดแล้วเพื่อน อ้าว ทำไม ทุกคนรู้ไหมว่าอันนี้มันชื่ออะไร ไม่รู้อะ ใครรู้ก็บอกด้วยนะ ชิบ
ได้ปืนแล้ว
จริงเหรอ มั่ว โม้ มาเลยทุกคน มาเลย
ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย
โอ้ย โอ้ย แล้วจะกดทำไมวะอันนี้ จะกดอันนี้ทำไมวะเนี่ย เฮ้ย ไปหาปืนก่อน ไม่มีปืนหรอก แค่ซื้อมาโง่ๆเลย ซื้อมาโง่ๆ เพื่อ เฮ้ย เพื่อนเราขอของด้วย ปืน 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 เอา แล้วไม่ให้ปืนเลย แล้วเก็บกระสุนไปทำไมวะ โอ้ งั้นซื้อปืน งั้นซื้อปืนเองก็ได้ มา มีปืน แทบจะไม่มีปืนให้ตูน อ่ะ งั้นซื้อปืนนี้แล้วกัน ฟรี ถูกๆ 0 บาท มา โอเค ได้ปืนแล้ว โอ้ อันนี้ยิง เอ้ย กดทำไมวะเนี่ย เฮลโล ฮัลโหล ขอตัว อันนี้คือเราเล่นเก่งมากเลยนะ ขอศัตรูตัวตึงๆหน่อย เจอว่ะ
พบศัตรูแล้ว
พบศัตรูอะไรล่ะ ยังไม่เจอเลยเนี่ย ตอนนี้เนี่ย เอาแล้วเสียงกูไปไหนวะ ศัตรูมาเหรอ มาดิ มาดิ เฮ้ย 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 ไปเพื่อน ไปเกเราเลยก็ได้ เฮ้ย อะไรวะ เออ ก็เจอศัตรูใช่ไหมเพื่อน ศัตรูอยู่ไหน ไม่ได้เปิดมาจากไหนโง่ ถ้าใครโง่ ถามตัวเองนี่แหละ โง่ นี่ไงศัตรู ศัตรู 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 มาดิ เอ้า เมื่อกี้เพื่อนล้มเหรอ เอ้า ไม่ใช่ดิ เมื่อกี้คนล้มเหรอ เออ อันนี้มันตึงอยู่ ใครก็ได้มาคนหนึ่ง มา เฮ้ มาสิ ไม่เห็นมาเลย เฮ้ย กากจริงๆ ไม่เห็นมาเลยสักคนหนึ่ง ใครอีกวะ ใครอีกวะ อุ๊ย
ไปตรงนั้น
ถ้าเกิดเราเอาลูกศรนี้ไปโดนเนี่ย
สกิลพร้อม
อ๋อ สกิลพร้อม ดูสกิลนะทุกคน แป๊บ วิ่งโคตรไวเลยเอง ว้าย ขอกระสุนหน่อย
ขอกระสุนหน่อย
ขอกระสุนหน่อย ขอกระสุนหน่อย อะ อะไรวะ เฮ้ย เราสามารถเก็บได้แล้ว อันนี้เพิ่งรู้เลยนะ อ๋อ นี่ไงวะ มันใช่ไหมวะ มันใช่
สกิลคูลดาวน์อยู่
มันใช่ที่ไหมเนี่ย โอ้ สกิลพร้อม ยืดเส้นยืดสายหน่อย ขอกระสุนหน่อยดิเพื่อน
ขอกระสุนหน่อย
โอ้ย ยังไม่ได้กระสุนเลยตอนนี้ เอาเลยยอมแล้ว แล้วนี่ สาม สอง หนึ่ง อะโจะ อะจิ อะโจะ อะปะ อะเจ อะไรวะ เล่นอะไรฟะ เฮ้ย เล่นเป็นเด็กน้อยเลย
ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย
ทำลายใครฮะ ทำลายตูดตัวเองเหรอ เฮ้ย
ขอกระสุนหน่อย
ผมไม่ให้ กดไลค์ให้ใครฟะ โอเค โอ้ ปืนใหม่ โอ้ มีปืนที่ชอบด้วย จอย จอย ศัตรูอยู่ไหน อยากเจอศัตรู อยากเจอศัตรูตัวตึงๆ หรือเปล่า โอ้โห ของจะมาแล้ว แค่ของจะมา ว้าว เพื่อของมาส่ง เร็วๆ รีบไป ของมาส่งแล้ว ของที่สั่งได้แล้ว ไปเร็ว โอ้ ของที่สั่งอยู่ อ๋อ ไอ้นั่นจะตายได้ไงอะ
ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย
ไม่เกตซะดีๆ ล้อเล่น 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 โอ้ ไอ้นั่นตายคนแรกเลย มา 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 หมูเด้ง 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 หมูตุ๋น หมูไข่ หมูหวาน หมูไข่มันแปลกๆ ไอ้คำว่าหมูไข่มันแปลกๆ นะ เฮ้ย กูอยู่ไหนฟะ
ช่วยด้วย
ไม่ให้ช่วย ไอ้โง่ ตายแล้วนี่ ตายแล้วจะช่วยไง ฮะ ช่วยยังไง ช่วยไม่ได้อะ ตายแล้ว ให้มันมูกไหลเลย สกิลคอม วางไอวอลหน่อย วางไอวอลเรียง เฮ้ย อันนี้สกิลอะไรอะ ยังไม่เคยเห็นเลย ว้าว ไปต่อ ไปเก เก็บใครวะ
ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย
ทำลายอะไรอะ ไม่รู้อะ ทำลายอะไร เมื่อกี้หนูเจอคน น่าจะใช่คนอะ แต่เพื่อนยิงก่อน อันนี้ก็คืออะไรเนี่ย โอ้โห เลือดยังไม่ลดเลย เรียกสัตว์เลี้ยงมาดีกว่า
ไปตรงนั้น
เอ้ย ไม่ใช่ไอโบดิ ไม่ใช่หมา
ไปตรงนั้น
สัตว์เลี้ยงดี โอ้ สัตว์เลี้ยงเท่นะ โอเค ใช้ได้ ขอศัตรูตัวตึงๆ หน่อยครับ เดี๋ยวเลือกศัตรูตัวตึงๆ ไม่มีเลยเหรอ ศัตรูตัวตึงๆ มาดิ อันนี้เล่นตึงเหรอ เฮ้ย นั่น ช่วยดีกว่า เดี๋ยว เข้ามาดิ ก็เข้ามาดิ มาดิ ไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอก โอ้โอ้โห ตายหมดเกม โอ้ไหนขอดูดิ มา นั่นไง เราไม่โดน นั่นไง โอ้ยนี่ใช้ปืนอะไรวะโคตรตึงเลย โอ้โหใช้ปืนอะไรของมันเนี่ยโคตรตึงเลย โอ้ยตัวเองดับหกอีกเนี่ย โอ้โห อะไรวะ มา สามารถใช้ โอ้ ได้ยังเลยอ่ะไปเล่น4v4ดีกว่า ไปเลย ต่อ โอเค ตอนนี้เข้ามาแล้ว
I trained myself for this on Bermuda.
ปัญญาอ่อน เออเอาปืนดำ
ถึงเวลาลุยแล้ว
ว้าว ว้าว ของมันดีจริงๆ ของความจริงของไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกว้าวไปด้วย ให้ไปด้วย ขอเก้หน่อย ขอเก้หน่อย ไปต่อ วู้ โอ้หลังคา ไอ้เหี้ย เฟส ไม่เอเฟสเข้าเฟสโอ้ย เข้ามาดี First blood. Here, here.
Look at me go. I'm not the old me no more.
เอาปืนอะไรดี ปืนนี้ก่อนไม่เคยใช้เลย โอ้ ใช้ได้อยู่ใครวะ เรือ เอาสัตว์เลี้ยงมาด้วยสัตว์เลี้ยงไม่ได้ช่วย ไปก่อน เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ จะเป็นไก่หรือเปล่าหน้าไก่ ใครอีกวะ ใครวะ
เยี่ยมเลย
ใครพูด
Look at me go.
อย่าพูดเดี๋ยว เจอดีแน่โง่
I'm not the old me no more.
เจอดี
ของอยู่นี่
ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากได้ แล็บโยแล็บโย ไปก่อนเพื่อน หนูอ่ะ นี่เหรอ มีเกม กินอะไรไม่รู้ เออใครไม่รู้ เพื่อนมัน
First blood.
เปรียบนะ
Ace!
ดี อยากเล่นคนเดียวอ่ะ อย่างเงี้ยมันโคตรกากเลยอ่ะ อยากเล่นคนเดียวอะ
Look at me go. I'm not the old me no more.
อยากเล่นคนเดียวอะเพื่อนมัน เกินไปอ่ะ ปืนโคตรไก่ ไก่โคตรพ่อโคตรแม่อะ
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ควรจะเปลี่ยนปืนดีกว่า โอ้ เปลี่ยนปืนเป็นปืนอะไรดี เออ ปืนนี้ก็ได้นี่ ปืนนี้ก็ได้นี่ ปืนนี้ ปืนนี้ก็ได้นี่ ปืนนี้ก็ได้ เอาปืนนี้แหละ มา ได้ยัง ยังไม่ได้อีก ไอ้โง่ เฮ้ย ได้ยัง ยังไม่ได้อีก แสดงว่าต้องเปลี่ยนปืนนี้เท่านั้นแหละ มีปืนนี้ปืนเดียวที่คนรู้ เอ๊ะ คนรู้ใครวะ เอ้า ยังไม่ได้อีก ต้องทำอะไรอีกวะ มา โอเค โอเค ได้สักทีกว่าจะได้ โอ้ย
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. I'm starving.
ลองแต่งตัวดิ อยากแต่งตัว โอเค แต่งตัวบ้าบออะไรก็ไม่รู้ แต่งตัวอยากดูเป็นไก่อะ อยากแต่งตัวไก่ไก่ เออ ใช่ อ้อ โอ้ ไม่ไหวครับทุกคน